อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมันติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม สาธุชนที่ได้มาร่วม ในการปฏิบัติธรรมฟังธรรมทำบุญในวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ขออนุโมทนากับญาติโยมพี่น้องสุผู้สุคน เอาวางมือลงซะยาย ขออนุญาตเปิดแมสเด้อ อยู่ไกลกันอยู่ดอก มันก็สิบ่เต้นไปหากัน แต่ว่าก็เมื่อยพอแห้งแล้วมาปิดแมสอีก หายใจก็บ่อิ่ม มันสิเป็นลมก่อนสิเทศแล้วจังซั่น แต่ว่าอาตมาก็ประมาทบ่ได้คือกันได้ยายจักผู้ใดมาจักผู้ใดไป จักไปหันมานี่ แต่ว่ามันก็เว้นระยะอยู่ดอกว่า ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกซุมแม่ใหญ่อยู่ทางหน้านี่ก็ฉีดวัคซีนมาหมดแล้ว อ่าวัคซีนหมาบ้าวัคซีนหมาบ่อวัคซีนโควิด ฉีดมาหลายวัคซีน อ๋อ อาตมาฉีดวัคซีนหมาบ้ามาแปดเข็ม จังหวะยายเอ๋ย ไปถือแมวกัดมันจะเดินธุดงค์มัน ก็เลยหมอเขาก็เลยฉีดให้ฉีดไปเทื่อแรกนับมือผิด ไปฉีดไม่อีกมันเบิ้ลสองเข็มเหมือนเทื่อละสองเข็ม โอ้ยโอ้ยสวยชะนอว่าฉันดอกว่า แล้วก็ยังดอกใส่กำไปวะ เอากะบ่ประมาทก็ดีแล้วยายเอ้ย มันก็บ่แน่นอนละโควิดเนี่ย มีผู้ใดติดโควิดบ่นี่ ยกมือขึ้นเบิ่ง บ่มีคนติดเนาะ มีผู้ใดติดหนี้แน่บ่นี่ยกมือขึ้นเบิ่ง ติดฮอดพระ คันว่าติดหนี้เนี่ย โควิดบ่ติดดอกแต่ว่ามันติดหนี้ว่าใช่ว่า มื้อนี้ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขอเวลาญาติโยมในการ แต่มาเว้ามาคุยก่อน พอดีก็ ที่ได้กลับไปบอกวัด เพิ่นเข้าปริวาสอยู่อาตมาก็เข้าปริวาส ก็เลยที่อยู่เดึกบ่ได้ แล้วก็มื้ออื่นเพิ่นสิบ่ได้มาบัด มื้ออื่นเพิ่นมีงาน ทางเทศอยู่วัดของ สวนโมกกรุงเทพเขาสิถ่ายทอด แล้วก็จะไปงานกฐินต่ออีก ที่จริงปีนี้บ่ค่อยได้รับงาน แต่ว่าหากได้ไป อย่าว่าไปซอยงานก็แม่นไปให้กำลังใจก็แม่น มื้อนี้ก็ตั้งแต่เช้าพุ่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ ได้เป็นบุญนำกัน เพื่อให้เกิด คุณค่าไปเกิดบุญเกิดกุศล งานวัดใต้ก็ถือว่าเป็นงานที่ ที่ว่าขาดบ่ได้ก็แม่นบ่จำเป็นอีหลี เห็นความพร้อมเพรียงเห็นความสมา สมานสามัคคีกันของพี่น้อง ดีใจ บ่ว่าจะเป็นงานหยังงานหยังก็ เบิ่งแล้วก็อบอุ่นใจ ทางพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ งานปริวาสงานปฏิบัติธรรม หรือว่างานเทศกาลงานประเพณี จนมาฮอดงานกฐินนี่ เห็นความอบอุ่นเห็นความพร้อมเพรียงเห็นความ มีน้ำจิตน้ำใจ จะว่าเขามาเบิ่งแล้วมันมีสีมีสันในวัดไตเนาะ มีสีสันกระดงอย่างบ่ยาย วัดเฮาบ่มีได้อันมาลองตองแต่งสมมุติ เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะโยมนางโค้มบ่ โอ้ไปหามาแต่ไสล่ะ โอ้ทอดกฐินแล้วบ่ขอเพิ่นให้เด้อคุณยายแม่ชีจักผู้ละอันสิบ่ได้หลายอยู่บ่ หรือเพิ่นสิเอาไว้ใส่งานหลายเทื่อโอ้ อันนี้เว้าเล่นซื่อๆดอก เอานั่นบ่สม มาลองตองแต่งของเพิ่นดอก ไปอยู่กับต้นไม้ไปอยู่กับอิฐแดงเพิ่น อันนี้จังไดก็แล้วแต่ ก็ถือว่าได้เป็นบุญร่วมกัน อาตมาเองก็ภูมิอกภูมิใจนำดีใจนำ เฮาทั้งหลายก็ถือว่า เป็นการสร้างคุณค่า สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง ในชีวิตที่เฮาได้เกิดมา สาระแก่นสาร หรือว่าคุณค่าของชีวิต สรุปแล้วมันสู้บุญบ่ได้ สู้ธรรมะบ่ได้ดอก ถ้าว่าสิ่งของเงินทอง หน้าที่การงาน หรือว่าใดก็แล้วแต่ในโลกนี่ ก็มีความสำคัญอยู่ แต่ว่าที่สุดแล้ว สิ่งเหล่านั้นเราก็ต้องพลัดพราก เพราะว่ามันบ่เที่ยง มันบ่แน่นอน มันบ่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อันนี้เรารู้อยู่ คันเราเบิ่งคักๆ พิจารณาคักๆ ด้วยสติด้วยปัญญา เราก็จะเห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งหมด ทั้งมวลทั้งปวง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัส กฎไตรลักษณ์ไว้ ว่าให้เราทั้งหลายเนี่ยพิจารณา อนิจจัง ความบ่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกขัง ความทุกข์ หรือว่าความที่มันทนบ่ได้ ทรมาน ทางกายก็ดี ทางจิตใจก็ดี และสุดท้าย สิ่งเหล่านั้นมันก็บ่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อันธรรมะสามข้อนี่มัน มันสำคัญอีหลีเด้ บ่ต้องไปเว้าถึงว่าเราไปจำพระไตรปิฎกทั้งหมด หรือว่าเรียนจบ ระดับใดก็แล้วแต่ คันเราบ่สามารถ เข้าใจหรือว่าพิจารณา จนสามารถที่สินำไปปฏิบัติ ในเรื่องของความเป็นจริงก็คือนี่ล่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะว่าธรรมะน่ะ ธรรมะคือหยัง ธรรมะคือความจริง สิ่งที่เราต้องรู้ ธรรมะคือหน้าที่ที่เราสิต้องปฏิบัติต่อความจริงนั้น ฉะนั้นความจริงที่มันเกิดขึ้นมันบ่เที่ยง ความจริงที่เกิดขึ้นมันเป็นทุกข์ ความจริงที่มันเกิดขึ้นบ่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ฉะนั้นเราทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่ เราต้องพิจารณาให้มันเกิดความเข้าใจ เพื่อเราทั้งหลายสิบ่ได้ประมาท ที่เรามีอยู่ซุมื้อนี้มันก็บ่เที่ยง หรือว่าที่เราทุกข์อยู่ซุมื้อนี้มันก็บ่เที่ยง การเราไปยึดมั่นถือมั่น เราก็สิทุกข์ไปอีก คันเราเข้าใจ เรารู้จักปล่อย รู้จักวาง หรือว่ารู้จักเอาไปใส่ให้มันเกิดประโยชน์ ในสิ่งที่เรามี ทรัพย์สมบัติเงินทอง การเราจะเอาไปใส่ให้มันเกิดประโยชน์ มันก็เกิดประโยชน์ หน้าที่การงาน หรือว่าชีวิตที่เราเกิดมา เวลาที่เฮามีอยู่ คันเฮาไปใส่มันเกิดประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์คันเฮาบ่ฮู้จักใส่บ่ฮู้จักคุณค่า ปล่อยเวลาให้มันผ่านไป หรือว่าไปลุ่มไปหลงไปติดไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มันบ่เที่ยง ชีวิตเฮาสุดท้ายก็เลยสิบ่ได้หยัง ถ้าว่าสุดท้ายนั่งอยู่นี่ตายไปเอาหยังไปบ่ได้จักอย่างหมดทุกคน อยู่ว่าอาตมาก็ดีไผก็ดี ตายแล้วก็เอาวัดไปนำบ่ได้ เฮ็ดศาลาไว้หลังใหญ่ปานใดก็ หอบไปเข้าใส่โลงบ่ได้เพราะว่าโลงมันน้อยศาลามันหลังใหญ่ จังไดก็แล้วแต่ เฮานี่มันเอาหยังไปบ่ได้อันนี้คือมันบ่เที่ยงเด้ แล้วเฮาก็ทุกข์กับมัน คันเฮาบ่เข้าใจเฮาก็ทุกข์กับมัน แต่ว่าคันเฮาเข้าใจมันใส่มันให้มันเกิดประโยชน์ถึงมันสิทุกข์ เงินทองทรัพย์สมบัติที่เฮามีได้เฮาหาได้ ส่วนหนึ่งก็ดูแลรับผิดชอบตนเองดูแลครอบครัวพ่อแม่ หรือว่าบริวารลูกหลาน บุคคลที่เขามาเกี่ยวของเฮาเนี่ย เฮาต้องรู้จักจัดสรรแบ่งปัน เพื่อบ่ให้เขาว่าเฮาได้ตำหนิเฮาได้ หรือว่าบ่ให้เฮานี่ ต้องมาเสียใจทีหลัง พุทธเจ้าสอนให้เฮารู้จักแบ่งปันเด้ บ่ว่าสอนให้เฮาจะทำบุญอย่างเดียว รู้จักเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ รู้จักซอยเหลือเผื่อแผ่แบ่งปัน บุคคลที่เกี่ยวข้องในชีวิตเฮา ทิศทั้งหก นี่อ่านเบิ่ง หน้าที่ที่เฮาต้องทำ ต่อพ่อต่อแม่จังใดต่อผัวต่อเมียจังใด ต่อลูกต่อหลาน ต่อบริวาร ต่อครูบาอาจารย์ เฮาที่ทำหน้าที่เจ้าของแนวใด อันนี้คือธรรมะพื้นฐานเนี่ย ซึ่งเฮาสามารถที่สิแบ่งปันทรัพย์สมบัติที่เฮามีอยู่นี่ให้มันเหมาะสม สมควร มันก็จะบ่มีปัญหา ถ้าเราแบ่งปันหรือว่าบ่สามารถจัดสรรให้มันเหมาะสมสมควรได้มันก็สิมีปัญหา ถ้าเราไปใส่ในทางที่บ่ถูกบ่ต้องหรือว่าแบ่งสรรปันส่วนไป มันบ่สามารถที่จะให้เกิดประโยชน์ได้ ไปมาสิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นโทษก็มีกลายเป็นทุกข์ก็มี อันนี้คือส่วนหนึ่ง และในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่ ก็เราบ่รู้จักใส่นี่ ตายไปเฮาก็ เอาไปนำบ่ได้ โยมหลายคนดีเป็นญาติอาตมาก็ดีเป็นคนหัวจักก็ดี เราว่า จะอาแม่ แม่ของอาสะใภ้อาตมา เราเสียตายวังช่วงโควิดว่าคั่น สงสารเรา เราว่าจะไงเขาบอก ถ้าขายที่ได้นะอาจารย์ เดี๋ยวจะทำบุญเราวะ แล้วก็จะแบ่งปันลูกหลานสบายแล้วที่นี่เราวะ ที่เป็น หมู่เจ้าเท่าใดล่ะที่เป็นร้อยล้านก็บ่จัก แต่ว่าชีวิตมันบ่แน่นอนเนาะ มาจากไป แม้แต่เฮาก็คือกัน อาตมาเคยเล่าเรื่อง อาแปะเดี่ยวที่เราอยู่ชลบุรี เอารถเวนมาลาอาตมาไปเทศ เราว่าจะได้ก็บอกอาจารย์ ผมมาสงสารพี่สาวผมอ่ะ มังรวยอ่ะ รวยเป็นรวยรวยล่าง แต่ว่าผมอ่ะสงสารมันมันลำบากมากมาจากเมืองจีนรวยกัง ทำงานหาเงินกว่าจะร่ำจะรวยทุกวันนี้โอ้ มันลำบากจริงๆมา แล้วตอนนี้ก็น่าสงสารจริงๆว่า มังรวยเป็นรวยรวยล่างมังไม่เลยใช้แล้วอาจารย์อ้าวทำไมล่ะแป๊ะเดียวมังตายแล้วเรา อันนี้ว่าแบบคนกันเอง รวยเป็นลอยลอยล้านตายแล้ว เงินลอยล้านไม่ได้ใส่เลย เราเลยว่าถ้าผมขายที่ไร่แล้วผมจะทำบุญตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานแล้วหาจะทำบุญ โคนอาหารไปหมองหันหมองนี้ทำบุญอายุป่านนี้ล่ะตายแล้วอีหยังก็ไปบ่ได้แล้ววะก็สิมีแต่บุญเดียวไปแล้ววะ สมบัติก็แบ่งให้ลูกให้เต้าก็ไปทำบุญ เห็นพี่สาวเจ้าของว่า มีเงินเป็นร้อยล้าน แต่ว่าบ่ได้ใส่เอาไปนำบ่ได้เราสิบ่เป็นคือพี่สาวเราแล้ววะ อันใดให้ลูกก็ให้ไปอันใดเป็นของเจ้าของแบ่งไว้ก็แบ่งไว้ไป หาทำบุญ ทำบุญแน่ปฏิบัติธรรมแน่สร้างวัดสร้างมองหันมองนี้แน่ อันนี้อาตมาจะมาคิดว่าบางคน มีก็บ่ได้ใส่ หรือว่าใส่ก็บ่ได้ดี เพราะว่าดีเขาบ่เห็น เขาไปใส่ตามใจตามกิเลสเจ้าของฉะนั้นเขาทั้งหลายที่อยู่นี่นี่ เอามาเจ้าเหมืออาตมาก็บอกครับ โยมรู้จักกันขายที ขายบ่หลายดอกขายหน่อยๆก็สิพอได้ใส่ อยากได้รถขี่เพิ่นว่า ขายทีจังหน่อยหนึ่งบ่พอได้รถขี่อาตมาว่าเจ้าขายรถ พอหยัง ขายสำนั้นมันบ่พอถูกพอยากบ่พอลำบากดอกข้าเจ้าบ่ขายบ่ สมมติตาย รถเจ้าก็บ่ได้ขี่ เงินเจ้าก็บ่ได้ใช้ คิดว่าเจ้าสิเอาไปนำได้บ่น่า ขึ้นไปขึ้นมาเออมันแม่นเลยขาย อาตมาก็ขึ้นจากหัวอยู่อยู่ไปอยู่มาเอามันแม่นเด้เออคันมันบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาเลยอันนั้นบ่เป็นตาขาย ทีนี้มันแบ่งหน่อยนึงจังซี่งานนึงจังซี่ ขายเจ้าของก็ได้ซื้อรถอยากขี่ก็ได้ขี่อยากใช้ก็ได้ใช้อันซุ่มตายไปนั่น มันเอาไปนำบ่ได้ เจ้าของจะบ่ได้ลำบากอืมจะได้มีความสุขแน่มันว่าประหยัดก็หูอยู่ดอก อันใดที่มันสมควร เพราะหยังพอตายแล้วมันบ่ได้เอาไปนำ อันนี้ก็คือกัน ฉะนั้นเฮาทั้งหลายเฮาอย่าไปน้อยใจนะ ว่าบางเทื่อเฮาทั้งหลายนี่บ่ร่ำบ่รวยบ่ห่างบ่มี บางเทื่อคนมีก็บ่ได้ใช้ก็มีดอก คนรวยทุกข์ก็มีคือมีบ่ได้ใช้ ข้าจะเก็บ ย่านมันหมดมันว่าบ่ให้อันนี้เด้บ่ให้ใส่บ่ให้กินเด้บางเทื่อมันเกินไป บัดสุดท้ายตายแล้วเอาหยังไปบ่ได้จักอย่าง ฉะนั้นเฮาทั้งหลายถึงแม้ว่าเฮาสิบ่รวย ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่มี แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดได้ คนรวยบางคนคนมีบางคนมาเฮ็ดคือเฮาบ่ได้เด้เป็นหยัง บ่มีเวลา ที่มานั่งฟังเทศน์ที่มานั่งสวดมนต์ที่มาทำบุญจังซี่บ่ได้ ยากแต่นำเงินยากแต่นำธุรกิจ ยากแต่นำอิหยังต่างๆเมื่อเทื่อนอนก็บ่หลับ แม่ใหญ่เนี่ยว่าแต่นอน นั่งก็หลับนี่ตอนเฮาอยู่นี่ ที่จะบ่อยากนอน บางคนกว่าสินอนหลับได้กินยาโอ้ยกูนอนบ่หลับดิ้นอยู่ขวดๆอยู่ ท่านซุ่มแม่ใหญ่นี่โอ้ยตั้งแต่ย่างก็ยังหลับบางคนเนาะ อาตมาไปเดินธุดงค์น่ะย่างไปย่างมาส้นหลังต่ำมันเอ้าเป็นหยังหลับเพิ่นว่า โธ่ขนาดย่างนั่งหลับเว้ย บ่ต้องเว้าเรื่องนั่งนี่ อาจารย์ที่มาเทศน์จักแปดองค์ก็เทศน์ไปโลด ไว้นั่งข้าวเดียวเท่านั้นล่ะก็ มิดซีรี เวลายามใดเพิ่นอ้าวสมควรแก่เวลาแล้วเอ้อแล้วเราบอกว่า รับพร ได้แต่นะโมกับเอวังโดยประกาศนี้ อันนี้ว่าเล่นซื่อๆดอกคุณยายเนี่ยไม่มีปัญหาดอกรุ่นนี้เขาเรียกว่า รุ่นทรหด อดทน อืมเทศตอนนี้ก็เทศไปโลด คอยนั่งเขาสมารับมิตรซีรีแล้ว อืมมันเป็นความงดงามอย่างหนึ่งได้นี่ เอ้า อย่าสิไปว่าอย่าสิไปหัวเราะมันไม่ใช่เงานอน มันเป็นสีสัน คันนั่งฟังเทศน์บ่มีคนเหงานอนนี่แสดงว่าไม่มีสีสัน แต่ว่าหลับซื่อๆเด้ออย่าโกนพร้อมเลย ฟังเทศน์ไปนำปฏิโกนใส่ไปนำหลับโอ้โถ เอ้านอกเรื่อง บอกคนว่าสิเทศน์สามสิบนาที มันสิพอได้แก้วสามสิบนาที พอได้วันที่สวดมนต์อยู่ อันนี้ก็เลยว่าให้เขาเข้าใจว่า เฮาทั้งหลายนี่มีบุญโชคดี ชีวิตเฮาตายไปเอาหยังไปบ่ได้ดอก สิ่งใดที่มันมีคุณมีค่ากับจิตใจเฮากับชีวิตเฮา บ่ให้ลำบากเจ้าของต้องไปทุกข์ไปยากไปกู้ไปยืม ในการที่มาทำบุญ บุญอยู่กับใจ บุญอยู่กับมือ บุญอยู่กับตัวเฮานี่ เฮาสามารถสิมาเฮ็ดเป็นบุญได้หมดในบุญกิริยาวัตถุสิบ หรือว่าบุญกิริยาวัตถุสาม บ่ได้ว่าจะให้เงินอย่างเดียวทำบุญนะเงินอย่างเดียวอย่างอื่นเฮาก็เฮ็ดได้หมด ตลอดเวลาที่เฮาสามารถที่สิเฮ็ดได้ทำได้อย่าให้มันเสียโอกาสในการทำบุญในการสร้างคุณค่าให้กับจิตใจ เฮาทั้งหลายจึงถือว่าเป็นผู้โชคดีเด้อ ได้มาให้ทานได้มารักษาศีล ได้มาภาวนาได้มาประพฤติปฏิบัติ ชีวิตเฮาก็ถือว่าได้สร้างที่พึ่งให้กับตนเอง ในการที่เฮาทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ มันก็ต้องใส่ความเพียรใส่ความอดทน ใส่สติใส่ปัญญา เพราะว่าคนเฮาที่เสียสละได้ให้ทานได้มันเป็นธรรมดาเด้ เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮามันมีความขี้ถี่ มันมีความเห็นแก่ตัว บ่ว่าแต่โยมได้พระก็คือกัน บางองค์บ่แม่นพระสุองค์ดอกอืม เป็นหยังจังว่าจังซั่น แต่เมื่อได้เขาถวายซองมาเจ้าของบ่ได้หรือว่าได้ซองเปล่าห้วยเป็นหยังเนาะบัดนี้คือได้ซองเปล่าเนาะบัดนี้ อ่าเป็นหยังคือซองบ่ครบเนาะเพิ่นว่า บ่ได้ว่าพระแถวนี้ดอกว่าพระแถวอื่นบ่ดอก แถวนี้บ่มีปัญหา กิเลสเอ้า กลัวสิปล่อยสิว่างได้กลัวสิเสียสละได้มันธรรมดาเนี่ย อาตมาอยากว่าถ้าเฮาทำบุญได้นี่เก่งหลายเติบ เพราะหยังเพราะว่าเฮาสละได้เฮาปล่อยวางได้อันนี้กรรมฐานได้นี่ กรรมฐานหยัง ทำลายความโลภ ทำลายความเห็นแก่ตัว การที่เฮาเสียสละได้การที่เฮาให้ได้เนี่ย มันเป็นของง่ายไปได้เด้ อันนี้คือยากหนึ่งละ สองมาเนี่ยเฮามารักษาศีลได้ ถามว่าคนที่เขาอยู่ในโลกในสังคมที่เขาสิมาบวชขาวนุ่งขาวสิมาปฏิบัติธรรมจังซี่ได้ สิมีจักคน ก็รอที่ว่า วัดไต่ก็ดีวัดใหญ่บ้านโนน ตลาดลาดศรีสไลจนฮอดศิลาลาดคนหลายปานใด เป็นแสน ถามว่าคนที่มาปฏิบัติจังซี่นี่ หรือว่าสามารถเข้ามาสู่วัดเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมได้มีหลายปานใด คันว่าเปรียบเทียบล่ะน้อยที่สุดแต่ว่าคันว่าซุ่มไปเล่นไปม่วนไปสนุกสนานนั่นหลาย อันนี้จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เฮาได้ภูมิใจดีใจ แต่ว่าการที่เฮามาเฮ็ดจังซี่มันก็บ่แม่นเรื่องง่าย เฮาต้องอดต้องทนต้องตัดใจต้องทำใจ กลัวสิออกจากบ้านจากเฮือนได้ กว่าที่เฮาสิมาอดมาทนมานั่ง มาฝึกหัดขัดเกลาจิตใจได้มันก็ยาก แต่ว่าจังใดก็แล้วแต่สิ่งที่มันยากๆนี่ล่ะมันมีคุณมีค่า ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮาสามารถที่สิ เป็นที่พึ่งในสิ่งสุดท้ายในชีวิตที่เฮาได้เกิดมา ได้เป็นบุญเป็นกุศลกับตนเอง ให้มันได้ทั้งบุญให้มันได้ทั้งธรรม บุญคือความสุข ในชีวิตในการเป็นอยู่ในปัจจุบัน เฮาสิมีความสุขได้จังไดความสุขมันเกิดจากความดี ความดีมันอยู่ไส ความดีมันก็อยู่กับเฮานี่แหละ อยู่กับคนอื่นก็มี เฮาสิเฮ็ดจังไดให้มันมีความสุขเฮาก็ทำความดี ดีมันอยู่ไสดีมันอยู่ปาก เว้าดีๆคนอื่นได้ยินได้ฟังเขาก็มีความรู้สึกดี เฮาก็บ่ได้เป็นศัตรูบ่ได้เป็นหยังกับผู้ใด อันนี้อยู่ปากเลยนี่ เย่ก็อยู่โตเฮานี่ โหจักซอยโหจัก มีน้ำจิตน้ำใจ อันใดพอเฮ็ดได้ทำได้ บอกง่ายๆว่าบ่ดูดาย บ่เฉยเมย หรือว่าบ่สนใจบ่แม่นจังซั่น ถ้าเราสามารถเป็นคนที่เฮ็ดได้ทำได้ซอยเหลือได้ เขาก็ฮัก ความสุขมันก็เกิดขึ้น กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี คิดอะไรมันดีๆที่ว่าใจดีเป็นบุญ ใจขุ่นเป็นบาป คันเราเฮ็ดใจเฮาให้มันดีๆเรื่องบางเรื่องอันใดพอปล่อยพอว่างได้ อันใดพอสิสามารถที่สิให้อภัยได้ ให้อภัยไปโลด ปล่อยวางได้ปล่อยวางไป มันมีอย่างที่เฮาสิเฮ็ดหลายคนนั้น อันใดที่มันสิมีคุณค่าที่เฮาสิเฮ็ดมันยังมีหลายคนนั้น เฮาสิมาคิด มาเครียดมาซัง เรื่องบ่เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องบางเรื่องมันบ่พอสิ โอ้ย เสียเวลา อืมสิไปหัวส้มหัวซ่าสิไปถือ นั่นถือนี่บ่บ่แล้วจักเทื่อเพราะหยัง เพราะว่ากิเลสคนมันหลาย กิเลสเฮาก็มีกิเลสเขาก็มีคันเฮาสิมาถือว่าอันนั้นก็บ่ถือใจเฮาอันนี้ก็บ่ถือใจเฮาบ่แล้วจักเทื่อดอก คันเฮาอยากให้มันแล้วก็ปล่อยวางซะทำใจ มันก็สิแล้วใจเฮาก็สบายเวลาไปอยู่กับผู้ใดไปอยู่หม่องใด มันก็บ่ได้ไปยาก เพราะว่าใจมันง่าย ใจมันบ่วุ่นวาย ใจมันบ่เอาเรื่องอันใดก็แล้วแต่ละมาใส่จิตใส่ใจเจ้าของ ใจเฮามันยิ้มได้มันก็อยู่ได้เท่านั้นล่ะถึงเขาสิเดือดร้อนถึงเขาสิทุกข์หรือว่าผู้ใดสิมีปัญหาใดก็แล้วแต่แต่เฮาสามารถที่ยกจิตใจเฮาเนี่ย ให้อยู่กับการที่เฮาสิบ่ได้ สนใจบ่ได้ใส่ใจบ่ได้เอามาเป็นภาระกับความรู้สึกเฮาได้ อันนี้คือบุญ ความสุขที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ธรรมที่สินำให้เราสามารถมีความสุขแล้วก็สามารถที่มีความทุกข์น้อยนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ตอนนี้เฮ็ดบ่ได้บ่เป็นหยัง เอาคอยเฮ็ดไปอดไปทนไป อันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆว่าเดี๋ยวเพิ่นสิสวดมนต์ หากถาธรรมะอยู่วัดเพิ่น ก็เลยสิขอเวลาซ้ำนี่ละยายบ่เป็นหยังดอกมีแต่ซุ่มเจ้าของโน่นนี่ก็นั่งก็ได้ฟังอยู่ซุมื้อ ฟังแล้วก็เหงานอนคือเก่านี่ละนี่ก็นะ อันนี้คือว่า มีแต่ญาติโยมคุ้นเคยกันแต่ก็สิมีครูบาอาจารย์เพิ่นมาเทศน์อีกหลายอยู่ดอก แล้วก็อนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ โมทนาบุญกับคุณแม่ ด็อกเตอร์ชีทัศพรวชิรบำเพ็ญ เอาเสาคุยกับคุณแม่ว่าวัดไต่เพิ่นสิมีงานกฐินทอด มื้ออื่นมื้อนี้ร่วมพอดีมื้ออื่น อาตมาก็บ่ได้มาคุณแม่ก็บ่ได้มามื้ออื่น ก็เลยคุยคุณแม่ว่าบอกบุญ เพื่อให้เป็นบุญกับ ท่านพระอาจารย์พระครูพิบูลเพิ่น ตามสะดวกนั่นคุณแม่ก็เลยบอกบุญให้ของสอง แต่ปัจจัยในส่วนบอกบุญมา รวมทั้งที่ถวายมาก่อนแล้ว ตั้งแต่งานเจ็ดสิบสี่วัดไหน รวมประมาณหกแสนกว่าบาทใหญ่เอาสาธุ สาธุ ถ้าเป็นปัจจัยญาติธรรม ลูกศิษย์ลูกหา อุทยานธรรมดงยางนำทางคุณแม่ด็อกเตอร์นำ ถือว่าได้เป็นกำลังใจสิได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็อนุโมทนากับญาติโยมหลายท่านที่เป็นกำลัง คุณโยมนาง คุณโยมอเฮีย แล้วก็หลายๆคนพี่น้องชาวราศีสไลด์นั่นล่ะ ถึงแม้ว่าสิบ่ได้เอ่ยชื่อ บ่ได้กล่าวชื่อหยังก็เฮาก็ได้บุญอยู่แล้วล่ะ บุญมันอยู่ในใจเฮานี่เฮาได้เฮ็ดเฮ็ดอะไรก็แล้วแต่ ที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำเป็นบุญเบิด ขอแต่เฮาอย่าดูถูกบุญเจ้าของ บางคนเฮ็ดบุญแล้วดูถูกบุญเจ้าของเนี่ยโอ้ยแม่นกูได้เฮ็ดหน่อยแม่นกูเฮ็ดบ่หลายคือเพิ่นโอ้ยกูอยากอายเด้สิบ่อยากอายหยังเฮ็ดบุญ สิบบาทก็มีค่ากันแต่เท่าทินบาลเข็มเล่มเดียว เข็มเล่มเดียวทอดกฐินน้ำเพิ่นน่ะได้เป็นเศรษฐีเหรอทินบาลเศรษฐีน่ะ อันนั้นคือบ่ดูถูกบุญเจ้าของนั่นน่ะ ขนาดเข็มเล่มเดียวยังได้เป็นเศรษฐีเอา ถ้าเฮานี่มันบ่มันคักบ่นี่จักกล้วยจักก้อยจักอันใดแน่ๆเต็ม แต่เดี๋ยวว่าโอ้ทินบาลท่านเข็มเล่มเดียวก็ได้เป็นเศรษฐีกูก็สิเอาเข็มเล่มเดียวคือกันแล้วเว้ย หาซื้อเข็มมาทำบุญเมื่อตลาดมีแต่เข็มเงินบ่มีจักบาท หมดหม่องเว้าเด้ ไก่มันมีสุอยางสุแนวนั่นล่ะอันใดก็ได้อันนี้บอกถึงว่าเฮาบ่ดูถูกบุญเจ้าของ ผู้ใดเพิ่นมีหลายเพิ่นก็ทำหลายโมทนานำเพิ่น ม่วนเพิ่นทำหลายโอ้ยแม่นได้หนาคักเนาะ โอ้ยกูเห็นแล้วกูก็อ่อนซ้อน บางเทื่อกูก็คือสั่ง เฮ็ดหลายโพด เฮ็ดลื่นกูท่านบริบุญได้นั่น ได้ได้บาปได้นั่นเห็นผู้อื่นทำบุญหลายจะไปอิจฉาเขา ว่าเขาทำเกินหน้าเกินตาผู้ใดเฮ็ดหลายเขาก็สาธุนำเพิ่นผู้ใดเฮ็ดหน่อยเขาก็สาธุเอาบุญมัด อันนี้คือว่าเฮาสิบ่ขาดทุน ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่เฮาได้สร้างได้ทำได้เป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมให้เฮามีความเจริญเจริญด้วยบุญเจริญด้วยธรรมเจริญด้วยคุณงามความดีภูมิใจในบุญภูมิใจในธรรมบ่ประมาทในชีวิตคิดให้มันคักๆชีวิตมันบ่เที่ยง มันบ่แน่นอนมีมื้อหนึ่งเฮาสิบ่มีได้มื้อหนึ่งเฮาสิบ่ได้ ตอนนี้ยังบ่ตายมื้อหนึ่งเฮาสิตายขอให้เฮาอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เอาสิ่งเหล่านั้นมาใส่มันเกิดประโยชน์ให้ได้ ให้ได้หลายที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้ทำได้ก่อนที่เฮาสิตายจากมัน ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่เฮาทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ